ฮัลโหล วันนี้ ไปดูเครื่องยนต์ของรถเพียกต้า ต้องเปลี่ยนแล้วล่ะ หลายบาทเลยนะ แล้วก็รู้แล้วว่าเรามีเครื่องยนต์แล้ว ก็ตอนนี้ก็รอเวลาให้เครื่องยนต์ส่งเข้ามาถึงที่อู่ ช่วงกลับอ่ะ พี่แรกเขาก็เลยบอกว่า เอ้ย หิวข้าวมากเลย ก็เพราะว่าวันนี้พี่แรกอ่ะตั้งแต่บ่ายอ่ะ ไปยุ่งเรื่องรถเพียกต้า เพราะว่ารถเพียกต้าอีกคันหนึ่งเปื่อยหนัก ต้องเปลี่ยนเลยแหละเครื่องยนต์ ไปหาข้าวกิน พอมาถึงบางพระแล้วว่า เพราะว่ารถจอดอยู่ที่บางพระทั้งคู่เนาะ ก็เลยบอกช่างอำพลว่า พาไปกินข้าวที่ไหนก็ได้ นึกไม่ออกก็เลยนึกได้ริมทะเลบางพระ ก็เลยไป ก็ไปเจอร้าน เจ๊โตนี่แหละ ไม่เคยกินเหมือนกัน อำพลบอกได้อยู่ได้อยู่ บรรยากาศดีนะ อยู่ริมทะเลเลยอะอาหารก็อร่อยนะสำหรับพิกต้านะ แล้วไม่แพงด้วยนะ ต้มยำหม้อหนึ่ง แล้วก็มีปลาทอด ผัดผักบุ้ง มีปู มีข้าว มีน้ำ ทั้งหมดนี้ก็ประมาณ600แล้วพี่เอกต้าก็นั่งโอ้โหซดอร่อยมากเลยอะหม้อไฟอะ เวลาที่มานั่งเนี่ย ช่วงประมาณ6 โมงแล้ว เพราะว่ามาจาก ที่ไปดูเครื่องยนต์อากาศอะดีมากเลยนะ เก้าอี้อะเขาจัดไว้ริมทะเลด้วย คือร้านน่ะอยู่อีกฝั่งหนึ่งแล้วเขาก็มีพื้นที่อยู่ริมทะเล เลยถ่ายมาให้ดูว่า เฮ้ยพี่เอกต้าก็เพิ่งเคยมาเห็นตรงนี้เหมือนกันนะตอนเย็นนะไม่เคยมาเพราะปกติเราไม่ได้มาธุระตรงนี้อยู่แล้วไงเพราะตอนเย็นเข้าบ้านก็นอนแล้วเนาะเหนื่อยอะ่ะเผื่อใครที่อยากกินอาหารทะเล อยากกินมีหม้อไฟมี อาหารแซ่บๆอ่ะก็มาแวะที่นี่ ได้เลยนะ ปักหมุดมา มีหลายร้านอยู่นะ4-5ร้านนะที่ช่างแนะนำอ่ะ ลอง search ดูนะ ชมบรรยากาศอรรถรสนะจ๊ะ คนพูดนี่คือแบบว่าตาปือสุดๆอ่ะ วันนี้ เรื่องรถอย่างเดียวก็เวียนแล้วแล้วเดี๋ยวจะวิดีโอเรื่องรถอ่ะ เดี๋ยวให้เครื่องมาก่อน เปลี่ยนเครื่องเลยงานนี้ แต่ก็ดีกว่าซื้อป้ายแดงนะจ๊ะ ถึงมันจะแพงหน่อยแต่ก็โอเค แต่ป้ายแดงก็ไม่ไหวนะเป็นล้าน บ๊ายบายขอบคุณนะ มาดูกันพิกต้าก็อยากจะมาพูดทั้งๆที่ตาก็ปิดปิดแล้วบ๊ายบาย รักนะจุ๊บจิ้วนอนหลับฝันดี